เงินน้ำแล้ว มาเยี่ยมมาอยู่น้ำกันนะครับคืน เงินแสนเงินล้าน เงินแสนเป็นเงินล้าน ทองครับ ราคานะครับตัวนี้มาทั้งแม่ลูกแล้วก็บวกทองอีกนะครับรับประกันทองเศร้าเรียบร้อยราคา 150,000 บาท
โอ้
ครับ
150,000 บาท
ครับผม
เออตัดสินใจซื้อ
ตัดสินใจซื้อ
ตัดสินใจซื้อพ่อแม่ว่าจังไดอะซื้อควายแม่ลูกราคา150,000บัตรที่แรกเลยเพิ่นว่าจังได
ครับ
แจ็คเพิ่นว่าอยู่ <laughs>
<laughs> เพิ่นก็รู้สึกตกใจอยู่แหละครับ
ครับ
ไปไหลเงินทางไหนเนาะมาซื้อเพิ่นว่า
เออ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอเบญจลักษ์ครับจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมน้องแจ็คนะครับซึ่งมื้อนี้เพิ่นได้เอาควายเข้ามานะครับพ่อแม่พี่น้องครับโคมหนึ่งราคา150,000นะครับเดี๋ยวควาย150,000เพิ่นนะครับสิงามปานใดนะครับแล้วก็เพิ่นมีแนวคิดจังใดจังได้ซื้อเข้ามานะครับเราจะไปคุยกับน้องแจ็คนํกันครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวให้ครับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านหูจักนะครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเด่นชื่อแจ็คเนาะครับเนาะ
ครับ
ที่ตรงนี้ก็คือบ้านหนองนกเขียนตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับผม
ครับครับน้องแจ็คครับมื้อนี้จังไหนคนพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นมาเยี่ยมมายามน้องแจ็คหลายแท้นอ
มื้อนี้มาก็คือมื้อสันวันดีนะครับได้นำเข้าควาย
ครับ
แม่ลูกนะครับแม่ลูกแล้วก็บวกทองนำ
อืม
สายพัฒนานะครับ
ครับ มื้อนี้
พี่น้องก็เลยได้มาเยี่ยมมายามมาผูกข้อต่อแขนผูกเขาเอิ่นขวัญนะครับ
อ๋อมื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นได้เอา
ครับผม
ควายนะครับหรือควายงามๆนะครับควายสายพัฒนาเข้ามาใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ย้อนไปในการเลี้ยงควายของน้องแจ็คเทื่อแรกนี่เป็นจังไดก่อน
ของผมเทื่อแรกจริงๆกับพ่อแม่นะครับครอบครัวกันก็เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ผมเกิดมาก็เห็นเพิ่นเลี้ยงควายตั้งแต่ควายไถนาพุ่นล่ะครับแต่ลักษณะควายของตะกี้มันก็สิเป็นแบบ
อืม
คือนี่ครับบ้านๆเฮานี่แหละครับ
อ๋อ
เป็นบ้านๆ
ครับ
คือยังยกตัวอย่างแม่เข้าแม่รัก นะครับแม่นี่
ครับ
โอ้ยคืออยู่เลย แม่นี่ก็คือ อายุประมาณ17-18 ปีนะครับ
17-18 ปีแล้ว
แม่นครับ
โอ้
นี่ลูกเพิ่นครับตัวนี้
ครับ17-18 ปีนี่เพิ่นให้ลูกเข้าจักปีแล้วครับ
กา
จักโตไหม
จักโตกันทันคิดแบบง่ายๆก็คือคิดปีละตัวก็ประมาณ12-13 ตัวนะครับ
12-13 โต
ครับ
ครับ
แต่ในความเป็นจริงอาจสิบ่ได้ปีละตัวอาจสิเลทๆชิบๆไปหน่อยนะครับ
อ๋อก็เลยคิดว่าเพิ่นอายุ17กันลูกเพิ่นสิประมาณสัก12เนาะ
ครับผม
เฉลี่ยอยู่ประมาณ12
แม่นครับ
เป็นจั่งใดบัดนี้ครับเป็นจั่งใดเพิ่นออกลูกเป็นจั่งใดขายได้จั่งใดแหน่
ก็ ออกลูกจั่งใดคือพอออกมาแล้วมันก็ ควายบ้านๆเฮาเนาะพอ
ครับ
เบิ่งลักษณะคือคิดเบิ่งตัวเลขนะครับ อายุ เฉลี่ยต่อปีก็ประมาณ เต็มที่ก็40,000นะครับเลขกลมๆ
อ๋อเลขตรงกลมๆเนาะ
40,000เลขกลมๆให้พี่น้องได้เห็นภาพไปเลย
ครับ
<laughs> ครับผม
กลมๆกะ10ปตีไปสัก10โตเนาะ
10ตัว
10โตก็แสดงว่าแม่นี่นะครับเพิ่นสร้างรายได้
ครับ
ให้น้องแจ็คนี่ ประมาณ400,000 บาท
แม่นครับโดยประมาณ
นะครับสิโดยประมาณเนาะ
ครับ
นี่ก็คือเป็นแนวทางเป็นความคิดที่ว่าเออมันเลี้ยงแล้วมันมีกำไรแม่นบ่
ประมาณนั้น
มันมีรายได้
มีรายได้ครับเพราะว่าเลี้ยงควายเลี้ยงหยังเราก็เป็นรายได้ของอาชีพของครอบครัวเรามาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
นะครับ
ก็เลยเฮ็ดให้น้องแจ็คตัดสินใจมา ซื้อควายแบบสายพัฒนาที่ว่า หวังว่าสิมีราคาขึ้นกว่าเก่าแม่นบ่
ครับ ครับผมแม่นครับก็ เริ่มมานี่ครับมาสื่อพัฒนาเพราะว่า เพิ่มมูลค่านะครับเขาเรียกว่า
อ๋อ
เพิ่มมูลค่าของ สิ่งที่เรามีอยู่นั่นนะครับพี่
อืมเพิ่มมูลค่านะครับเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อืม
เดี๋ยวเราสิย้อนไปเบิ่งแม่เขาแม่ลักก่อนนะครับแม่เขาแม่ลักนี่คือเพิ่นอายุประมาณ17ปีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้ตอนนี้เพิ่นก็คลอดลูกมาแล้วตัวหนึ่งเนาะลูกเพิ่นนี่ประมาณเท่าใดเนาะประมาณจักเดือนเนาะ
ครับผม ครับผม 17 ปี เกิดเดือน2อันนี้เดือน8กับ 6เดือน
เดือน 6เดือนเนาะ
ครับผม
6เดือนนะครับสถานะเพิ่นท้องหรือยังแม่นั่น
แม่นั่นก็ท้องอีกแล้วครับ
ท้องอีกแล้ว
ครับ
17ปีก็สามารถท้องได้
ท้องได้ครับ
อ๋ออายุการใช้งานของเพิ่นนี่แสดงว่าโดนแห้งเนาะ
โอ้ยโดนโดนครับโดน
โดนอีหลีเลย
โดนอีหลีครับ
โดน
<laughs> คันเบาออกก่อนโดนอีหลีครับ
โดนอีหลีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบ้านนี้ควายพื้นบ้านเฮานี่โดนปานใดเฮาจังสิได้ขายเนาะ
โดนบรรยายสิได้ขายถ้าตอนนี้กับ
แม่น
ทุกตัวที่ขายก็อายุประมาณ2 ปีครึ่งขึ้นไป
2 ปี
ถึง 3 ปี
อ๋อ
ก็ใส่เวลาในการเลี้ยงก็คือเพราะว่าถ้าอายุหน่อยก็นั้นมันตัวหน่อยแห้งครับ
อ๋อมันตัวน้อย
<laughs> ขายบ่มีดอกครับ3-4
โดย
หมื่นก็สิมีหลัก20,000จังซี่
ครับ
มันก็มันหน่อยไปมันตัวหน่อย
อ๋อด้วยพันธุกรรมเนาะ
แม่นครับพันธุกรรม
ด้วยพันธุกรรมที่ว่าตัวนี้เพิ่นก็เป็นแม่บ้านๆแต่กี้น้องแจ็คสมจั่งใดเสือสมพื้นบ้านเฮานี่บ่สมทับโตทับหยังจั่งซี้บ่
ครับ กับ พื้นบ้านจริงๆเลยล่ะครับบางเทื่อก็ลูกนี่แหละผสมแม่ผสมน้องผสมหยังไปบางเทื่อก็คอกใกล้ๆเขาเนี่ยก็มีตัวผู้เขาก็ไปสมสลับกันจังซี่นิดๆหน่อยๆ
อ๋อ ครับ
ครับผม
อัน
บ้านๆเลย
บ้านๆเนาะก็คือบ่ได้อันนี้แม่นบ่บ่ได้
ครับ
เขาเอิ้นว่าจั่งใดบ่ได้พัฒนาสายพันธุ์
ย่างเลยครับย่างเลย
บ่ได้ พัฒนาสายพันธุ์บัดนี้เกิดแนวคิดจั่งใดจั่งสิตัดสินใจมาซื้อควายเออเดี๋ยวเปิดเผยให้กับพ่อแม่พี่น้องก่อนอันนำเข้านี่มันเท่าใดก่อนตัวนี้ตัวใหม่ๆนี่แหม
โอ้เอาราคาเลยวะครับ
แม่นๆๆครับ
ห่วย ราคาเพิ่นแบ่งปันมาให้เลี้ยงนำนะครับเนาะ
ครับ
จาก ทางชนะประภาฟาร์มนะครับ
ครับ
ก็อนุญาตเอ่ยชื่อนามได้อยู่ครับ ราคานะครับตอนนี้มาทั้งแม่ลูกแล้วก็บวกทองอีกนะครับรับประกันทองเศร้าเรียบร้อยราคา 150,000 บาท
โอ้
นะครับ
150,000 บาท
ครับผม
เออตัดสินใจซื้อ
ตัดสินใจซื้อ
ตัดสินใจซื้อพ่อแม่ว่าจังไดอะซื้อควายแม่ลูกราคา150,000บัตรที่แรกเลยเพิ่นว่าจังได
ก็
แจ็คเพิ่นว่าอยู่
<laughs> เพิ่นก็รู้สึกตกใจอยู่แหละครับ
ครับ
ไปไหลเงินทางไหนเนาะมาซื้อเพิ่นว่า
เออ
<laughs> ก็ว่าเงินเก็บเงินกำมันก็ตกใจอยู่ครับเพราะว่า150,000บ่แม่นแต่พ่อแต่แม่ทั้งคนในบ้านเฮาคือในหมู่บ้านนี่ยังบ่ทันมีผู้ที่นำมาพัฒนา
ครับ อืม
นะครับ หลายๆอย่างเฮาก็ บ่แม่นว่าเฮาตามกระแสนะครับเพราะว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดนี่คือเฮา บางที่มันก็ต้องมีกระแสไปก่อน
ครับ
คือกันเฮาอาจสิว่าตามกระแสก็ยอมรับนะครับตามกระแสตามยุคตามสมัย
ครับ ครับ
เพราะว่าตัวนี้สมัยใหม่เราก็ต้องเลี้ยงแบบสมัยใหม่พัฒนาใหม่ก็สิได้ขายหรือว่าได้แบ่งปันกันไป
อืม ครับ
ในยุคสมัยครับผม
ครับเดี๋ยวเรามาเว้าถึงโตที่น้องแจ็คเพิ่นเอาเข้ามาเนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับแม่เพิ่นนี่เป็นลูกพ่อใดเนาะ
แม่นี่บ่ครับ
แม่นครับตัวแม่
แม่นี่เป็นทางเจ้าของเก่าเพิ่นบอกว่าเป็นลูกพ่อ ตะกี้มันบ่ทันมีชื่อมีเสียงหรอกครับแต่ว่ามาจากขอนแก่นชุมแพ
ครับ อ๋อ
นะครับ บ่ทันมีชื่อมีเสียงผมก็เลยเอ่ยบ่ได้ดอกครับตัวนี้
ครับอ่ะบัดนี้เพิ่นให้ลูกติดเพิ่นมานี่พ่อใด
ลูกติดนี่พ่อ หยังท่องดี
พ่อทองดี
ครับพ่อท่องดี
ครับเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับเนี่ย
พ่อท่อง ตัวเมียครับตัวผู้ตัวเมียตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมีย ตัวเมียนะครับ
ตัวเมียครับ
อายุเพิ่นเท่าไหร่ครับตัวนั้น
ทำกันครับบักเทปว่างันนี่ครับ
อ๋อ6 เดือน
6 เดือนครับ
6 เดือนแต่ว่าโครงสร้างสิแตกต่างกันเนาะ
โอ้ยต่างหลายครับ
นะครับด้วย ท้ายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับท้ายงัวท้ายควายน้อยตัวนี้นะครับก็รู้สึกว่าจะบั้นท้ายเพิ่นจะหนากว่าแล้วก็
ครับ
ขาเพิ่นก็รู้สึกว่าจะใหญ่แล้วก็จะสูงกว่านะครับสูงกว่าตัว แม่ลูกของแม่เขาแม่หลักของเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอายุซ้ำกันก็คือ6 เดือนนะครับ
เดือน
บัดนี้แม่เพิ่นท้องสถานะพ่อใดครับตัวนี้
สถานะทองตอนนี้บิ๊กอุทัยครับ
บิ๊กอุทัยกำ
2 เดือน
ลังฮิตเนาะ
กำลังฮิตครับ
กำลังฮิตนะครับ
ผู้ใดก็สิฮู้จักอยู่แล้วครับ
ครับอันนี้กำลังฮิตนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
<laughs> บิ๊กอุทัย2 เดือน
2 เดือนได้2
ครับ
เดือนแล้วนะครับลักษณะแม่เพิ่นก็คือ เป็นลูกที่แรกเนาะเป็นลูกแรกลูกที่สองกำลังตั้งท้องอยู่นะครับโครงสร้างกะหนาดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสมกับ
แม่นครับ
ควายราคาเงินแสนครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ขาแข้งขากันใหญ่ กะน้องแจ็คเบิ่งจังไหนเบิ่งว่าเออตัวนี้เหมาะสำหรับเขามาเป็นแม่บอกของเฮานี่
เบื้องต้นก็คือวัตถุประสงค์ของเราต้องการพัฒนานะครับแต่ว่าการพัฒนาของผมก็คือก็มี limit
ครับ
มีขอบเขตในการที่จะพัฒนาอย่าง คือตอนนี้คือมันก็มีสอดส่งมีความสวยงามแต่เรื่องความสูงอาจสิยังบ่ทัน ระดับที่ว่าสูงสุดอยู่ครับ แต่ว่าเราก็มองว่าเรื่องต้นทุนของเรา
อืม ครับ
นะครับเริ่มจากน้อยๆนี่แหละครับถามว่าหน่อยบ่ถ้าสำหรับสายพัฒนามันก็ยังอยู่หน่อยนะครับแต่สำหรับสายบ้านๆเขาสิมองว่าราคานี่อาจสิ แพงๆนะครับ
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าอันมันพิเศษสุดๆนะครับ ก็คืออันนี้ผมขอคุยให้ฟังเลยครับว่า
ครับ
ยานมนะครับเจ้าของเพิ่นประกันซื้อขึ้นนะครับ100,000 บาท
อ๋อ
ลูกสาว
นี่คือไฮไลท์เลย
ให้อะไรครับผม
ไฮไลท์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
100,000 บาท
ก็คือทางฟาร์มที่น้องแจ็คเพิ่นซื้อมาเพิ่นการันตีให้นะครับว่าขันยานมนะครับเพิ่นขอซื้อคืนลูกของแม่นี่นะครับลูกที่ติดมานะคือ100,000 บาท
ครับผม
ราคา150,000ก็เหลืออยู่แสนเดียวอ๋อบ่แม่นละ50,000เนาะ
50,000แม่ตัวหนึ่งแล้วก็ท้องอีกท้องมีอุทัยอีก
อ๋อ
ราคา50,000ครับ
ราคา50,000นะครับอันต้นนี้ก็คือ
<laughs> เออ
เฮ็ดให้น้องแจ็คตัดสินใจค่อนข้างที่จะง่ายแม่นบ่
ครับผมง่ายต่อการจิตใจ
นะครับ อ๋อตัดสินใจเอามาค่อนข้างง่ายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คือเพิ่นว่าคัน
ครับผม
เจ้าของฟาร์มเพิ่นการันตีในการซื้อคืนนะครับ
ครับผมแล้วเราก็ไปเยี่ยมที่ฟาร์มเพิ่นล่ะการให้ความรู้ให้คำแนะนำต่างๆมันก็รู้สึกว่า มันเป็นกันเองนะครับแต่หูไล่จากที่ไปที่มานะครับจากเพจจากที่หยังเพิ่นที่เพิ่นโพสต์ไว้
อืม ครับ
มันก็สิมื้อเกิดมื้อหยังมันชัดเจนดี
อ๋อ
ที่ไปที่มามันเป็นของคอกเพิ่นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เราก็ รู้สึกว่าบ่ได้ถูกหลอกลวงหรือว่าจั่งใดประมาณนี้นะครับ
อืม
มีความมั่นใจ
ครับผม ครับน้องแจ็คครับอนาคตข้างหน้าน้องแจ็ควางเป้าหมายการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ไว้จังไดครับ
ครับผมก็คือผมวางแผนไว้เพื่อสิพัฒนา
ครับ
ยิ่งขึ้นไปนะครับก็คือ เปรียบเทียบให้เห็นก็คือความแตกต่างนะครับอย่างควายบ้านๆที่เลี้ยงมา
ครับ
มูลค่าที่เราได้ต่อปีก็ประมาณ40,000 บาท
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรามาพัฒนาขึ้นนะครับ จาก40,000 บาทมูลค่าก็สิประมาณ 70,000ถึง100,000 บาทต่อตัวต่อปี
ครับ อื
นะครับนี่คือความแตกต่าง
ม นี่คือความแตกต่าง
นี่คือเป้าหมาย
กับการเลี้ยงระยะเวลาเท่ากัน
ครับผม
นะครับแต่ว่า ตอนขายนี่ราคามันคนละอย่างแม่นบ่
ครับผมแตกต่างกันเลย
นะครับอันนี้ก็คือแนวทางของน้องแจ็คก็คือจะพัฒนา
ครับ
ไปเรื่อยๆเนาะให้สายพันธุ์ดีขึ้นให้ตัวใหญ่กว่าเก่า
แม่น ครับผม
นะครับบัดนี้วิธีการเลี้ยง
ครับ
ครับระดับ กับ แม่แม่กับควายพื้นบ้านเนาะ
ครับผม
กับสายพัฒนานี่แตกต่างกันบ่
ถามว่าแตกต่างกันบ่ณตอนนี้ความแตกต่าง คือที่ผ่านมาเราเลี้ยงแบบปล่อยนะครับ
ครับ
แบบปล่อยเดินทุ่งเนาะ
อืม
แบบปล่อยทุ่งบางเทื่อก็ ปล่อยไปจักได้กินหญ้าบ่ได้กินหญ้า
ครับ
แต่พอเรามีเริ่มนำมีการพัฒนาผมวางแผนปลูกหญ้าก่อนเป็นปีเลยเด้อครับ
อื ม
เป็นปีเป็นหยังไงเป็นปีเพราะว่าตอนผมต้องปรับพื้นที่เพื่อจะปลูกหญ้าก่อน
ครับ ครับ
พอหญ้าได้อายุได้3 เดือน พอได้ตัดผมถึงแม่พัฒนาเข้ามา
ครับ
นะครับก็คือต้องมีการปลูกหญ้า
ครับ
เลี้ยงแบบพัฒนาก็คือขังคอกนะครับเนาะกลางวันขังคอกนอนพักผ่อนหลายๆ
ครับ
นะครับกินหญ้าแต่ตอนแลงกับตอนเช้า
อืม
นะครับ
ครับ
อาจจะมีการเดิน relax นะครับมีพื้นที่ให้ relax แต่บ่จำเป็นต้องไปผูกใกล้ๆตากแดดร้อน
ครับ ก็ แสดงว่ามีการจัดการใหม่
แม่นครับ
นะครับด้วยการปลูกหญ้าตอนนี้เขาปลูกหญ้าอยู่ประมาณจักไร่เนาะ
ปลูกอยู่6 ไร่ครับ
6 ไร่
ครับผม
ก็คิดว่าพอเพียง
เกินครับ
เกินแม่นบ่ครับเกินว่าเห็นขายอยู่เด้
<laughs> หญ้าเกิน <laughs>
ขายเห็นโพสต์ขายอยู่
อ๋อ
กิโลละ3 บาทเนี่ยมันแม่นความจริงบ่
แม่นครับแม่นหญ้าตอแหลกตัว 3บาทนะครับแบ่งพี่แบ่งน้อง
อ๋อหญ้าตอแรก อ๋อคันผู้ใดสนใจเนาะ
นะครับ สนใจมาได้เลยครับ
นะครับมาได้เลยนะครับกิโลละ3 บาทเพิ่นว่านะครับอันนี้
กิโล 3บาท
ตอกย้ำว่าเป็นความจริงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ความจริงครับผม
ความจริงว่าเพิ่นเปิดขายอยู่กิโลละ3 บาทอีหลีเป็นหญ้าอีหยังก่อกิโลละ3
แม่นครับ
บาท
มีหญ้าในนะครับแล้วก็แพงโกลาก็มี
อ๋อให้มันเลือกเอา
นะครับ มาเลือกเอาแต่ว่าแพงโกลาสียังว่าเพิ่งตัดเบิดไปแล้ว
มา
ตอนนี้สีเหลือแต่ไหนนะครับ
อ๋อ อ๋อสิเหลือแต่หญ้าไหนเนาะ
ครับผม
นะครับฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องครับผู้เพิ่นมีใจรัก การเลี้ยงงัวการเลี้ยงควายการเฮ็ดเกษตรในวัยทำงานคือกันกับน้องแจ็คนี่แหละ
ครับ สำหรับนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มีความสนใจในด้านนี้หรือว่าสนใจแล้วก็ลงมืออยู่แล้ว
ครับ
อยากให้มีการปรับเปลี่ยนนะครับให้ตามยุคตามสมัยนะครับ
ครับ
เบื้องต้นก็คือเรื่องการลดต้นทุนนะครับพี่น้องลดต้นทุนก็คือการปลูกหญ้า
ครับ ครับ
ปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้า หญ้าก็สิมีคุณภาพนะครับที่แตกต่างกับหญ้าทั่วๆไปเนาะ
อืมครับ
ครับมีสารอาหารค่าโปรตีนทางอาหารของหญ้านะครับ
ครับ
พอปลูกแล้วเราก็สิสามารถจัดการให้มันกินอิ่มนอนหลับพักผ่อนได้เพียงพอ
ครับ
ควายก็สิอ้วนขึ้นขายได้ราคาดีแล้วก็ข้อที่2นะครับนอกจากปลูกหญ้าคือการพัฒนาสายพันธุ์
ครับ
นะครับการผสมเพาะพันธุ์ที่ว่ามีชื่อมีเสียง นะครับมีชื่อเสียงมีพันธุกรรมที่ดี
ครับ
นะครับถ้าว่าเป็นไปได้เร็วกว่านั้นก็คือนำแม่พันธุ์ที่พัฒนาแล้วระดับหนึ่งเข้าคอกเฮาตอนนี้ผมกำลังเริ่มเฮ็ด
ครับ สำหรับผู้ใดที่ สำหรับผู้ใดที่มีต้นทุนเนาะ
แม่นครับแม่น
นะครับก็ใส่วิธีลัดนะครับโดยการเอาแม่พันธุ์ที่มีคุณภาพนะครับเพื่อสิมาต่อยอดในคอกนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
อันนี้คือคำฝากของน้องแจ็คนะครับคันพ่อแม่พี่น้องสนใจมาเยี่ยมมายามคืออ้ายมานี่มาได้บ่
มาได้ครับผมมาได้ตลอดเลย
ครับ ครับบอกพิกัดเพิ่นแหน่
พิกัดตรงนี้ก็คือบ้านหนองนกเขียนนะครับตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม
ครับ ครับไปบ่ถึกมาบ่ถึกมีเบอร์ให้เพิ่นอยู่บ่ครับ
นี่ครับผมเบอร์โทร
ฝากเบอร์เลยครับ
ติดต่อได้เลยครับ 087-157-7640 นะครับ
ครับ
ชื่อแจ็คนะครับผม
สื่อแจ็คเนาะ
ครับผม
นะครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณน้องแจ็คนะครับที่เพิ่นอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องมาเยี่ยมมาชมเบิงนะครับจากควายแบบพื้นเมืองนะครับมาสู่ควายพัฒนานะครับอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวเพิ่น
ครับ
มีความเคลื่อนไหวจังไดอัปเดตจังไดเดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมอีกเทื่อนึงนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผม ได้ครับ ครับสวัสดีครับผม
ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ผมได้คุยกับน้องแจ็คนะครับก็จะได้เห็นมาการเลี้ยงควายของเพิ่นเพิ่นก็มีควาย พื้นบ้านอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเพิ่นก็มีได้ผลผลิตนะครับได้ผลผลิตขายได้นะครับขายได้ปีหนึ่ง ตัวหนึ่ง3-4 หมื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็มีใจอยากพัฒนานะครับจาก3-4 หมื่นให้มาเป็น7-8 หมื่นเป็นแสนเพิ่นว่าจั่งซี้นะครับโดยที่การเลี้ยงระยะเวลาเท่ากันก็เลยได้เริ่มพัฒนานะครับซื้อควายเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ตัวเก่าก็กำลังเริ่มพัฒนา เดี๋ยวอนาคตข้างหน้านะครับเพิ่นมีความเคลื่อนไหวจั่งใดฟาร์มเพิ่นไปในทิศทางใดนะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเยี่ยมชมใหม่อีกรอบหนึ่งครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดครับขอจบคลิปกับลาพี่ลาน้องไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไม่ใช่เงินเดือนก็
เอามาผูก เขาผูกน้ำเพิ่น